สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับป้าม๊อกอีกแล้วนะคะ ในช่องป้าม๊อก Channel ค่ะ วันนี้นะคะป้าม๊อกจะพาเพื่อนๆนะคะ มาปลูกต้นนี้เลยค่ะ บันไดเศรษฐีนะคะ หรือจะเรียกว่าบันไดเงิน บันไดสวรรค์ก็ได้ค่ะ และอีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือ ชื่อต้นตะขาบนะคะ เป็นต้นไม้มงคลนะคะ แล้วก็มีสรรพคุณนะคะ ทางยาค่ะ เวลาตะขาบนะคะ หรือว่าแมงป่องต่อยนะคะ สามารถเอายางของเขานี่นะคะ ไปทาที่แผลได้เลยค่ะ นี่นะคะลำต้นของเขานะคะ จะมียางนะคะ เอาตรงนี้เลยค่ะ ไปทาตรงแผลที่ตะขาบหรือว่าแมงป่องต่อยนะคะ จะลดอาการอักเสบหรือและก็บรรเทาอาการปวดได้ดีมากเลยล่ะค่ะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำเลยนะคะ ส่วนผสมนะคะ มีดินร่วนซุยนะคะ มีกากมะพร้าวค่ะ กากมะพร้าวนี่ป้าม๊อกแช่น้ำแล้วนะคะ มีกระถางนะคะ ก็มีถ่านนะคะ ถ่านหุงข้าวเรานี่แหละค่ะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ ต้นบันไดเศรษฐีนะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ ป้าม๊อกนะคะ จะเอากาบมะพร้าวนะคะ ใส่ไปในดินนะคะ เราก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ผสมดินกับกากมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ป้าม๊อกก็จะเอาดินใส่กระถางนะคะ ในกระถางของป้าม๊อกนี่ก็มีถ่านอยู่แล้วนะคะ ถ่านใส่ประมาณกำมือนึงนะคะ ตักดินใส่เลยค่ะ ดินกับกาบมะพร้าวนะคะ ที่เราผสมกันไว้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นที่ป้าม๊อกเอาออกมาแล้วนะคะ เราริใบเขาออกหน่อยนะคะ ก่อนปลูกนะคะ ริใบล่างเขาออกก่อนค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมียางอะค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่เราสามารถเอาไป นี่ค่ะ เอาไปใส่เวลาตะขาบหรือแมงป่องกัดนะคะ ค่ะ เอามาขุดหลุมเลยนะคะ ขุดหลุมให้ลึกหน่อยนะคะ เพราะเขามีรากค่ะ ได้แล้วก็ กลบดินนะคะ กลบให้แน่นค่ะ กดให้แน่นเลยนะคะ ค่ะ ดินที่เหลือเราก็ไปประกบทับเขาอีกทีนะคะ กดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรารดน้ำกันค่ะ รดน้ำเลยนะคะ รดลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้นบันไดเศรษฐีที่เราปลูกในวันนี้ค่ะ คลิปนี้นะคะ มอกต้องไปก่อนนะคะ แต่ก่อนไปนะคะ ช่วยกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้ามอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ